เงาในป่ามืด ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านห้วยเงียบ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาจังหวัดเชียงราย มีตำนานเล่าขานกันมานาน เกี่ยวกับป่าทึบที่อยู่รอบหมู่บ้าน ป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเชื่อว่ามีผีตานี วิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายเมื่อร้อยปีก่อน สิงสู่อยู่ใต้ต้นตะเคียนยักษ์ใจกลางป่า ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเตือนว่า ถ้าได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงในยามค่ำคืน อย่ามองกลับไปเด็ดขาด เพราะนั่นคือสัญญาณว่าเธอกำลังจ้องมองคุณอยู่ ย้อนกลับไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน การเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปี เพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านห้วยเงียบ เพื่อดูแลยายที่ป่วยหนัก เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง ตำนาน หรือคำเตือนของชาวบ้าน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่การเดินกลับจากร้านค้าที่อยู่นอกหมู่บ้าน เขาต้องผ่านเส้นทางลัดที่ตัดผ่านป่าทึบ แสงจันทร์สลัวส่องผ่านใบไม้หนาที่ยื่นลงมาปิดบังทางเดิน ลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้เสียดสีกันจนเกิดเสียงเหมือนกระซิบ หัวเราะ ใครจะมาหัวเราะในป่านี่กัน การพูดกับตัวเองเพื่อข่มความกลัว ขณะที่ก้าวเท้าเร็วขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้ยินมัน เสียงหัวเราะของผู้หญิง คล้ายเด็กสาว แต่แฝงด้วยความเย็นเยียบที่ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงนั้นดังมาจากด้านหลัง แต่การจำคำเตือนได้ดี เขาไม่หันกลับไปมอง แค่ลม แค่ลม เขาบอกตัวเองซ้ำๆ แต่ยิ่งเดิน เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้น ใกล้ขึ้น จนเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังเขา หายใจรดต้นคอ ความเย็นวาบจากด้านหลังทำให้ขนลุกซู่ เขารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่แตะไหล่เบาๆ อย่าหัน เขากัดฟันแน่น วิ่งสุดแรงเกิด แต่ยิ่งวิ่ง เสียงหัวเราะยิ่งดังก้องในหัว ราวกับมันไม่ได้มาจากป่า แต่มันอยู่ในตัวเขา เมื่อถึงบ้าน การล็อกประตูแน่น หอบหายใจด้วยความหวาดกลัว เขาคิดว่าเขารอดแล้ว แต่ในคืนนั้น ขณะนอนหลับ เขาฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาว ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นดวงตาที่ว่างเปล่า และรอยยิ้มที่ฉีกกว้างเกินมนุษย์ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนลม เจ้ามองข้าแล้ว เจ้าเป็นของข้า เช้าวันต่อมา การตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขามองไปที่กระจกในห้องน้ำและกรีดร้องออกมา เงาในกระจกไม่ใช่เขา แต่เป็นผู้หญิงคนนั้น เธอยิ้มให้เขาจากในกระจกก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านเห็นการอีกเลย ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนถ้าเดินผ่านป่าทึบ จะได้ยินเสียงหัวเราะสองเสียง ดังออกมาจากใต้ต้นตะเคียน เสียงของหญิงสาว และเสียงของเด็กหนุ่มที่เหมือนจะร้องไห้